เพลินรูปแบบใหม่ เพชรลำเพลินเด้อแม่ใหญ่ไปลำใสอย่าได้ซาหยับมาฟอน ก่อนคอยเมื่อว่าเด่นนอโอ้ย เอ้ย หอย ลันนาง กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่รอรับฟัง ตัวของผมในค่ำคืนนี้มีนามอยู่แล้วว่าพญาภูมิดล พร้อมกันกับพระมเหสีเคียงข้างนั่นคือมเหสีนันทา
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เราเองกษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้ได้ปกครองเมืองบานประชานาราชได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นเวลาหลายปีผ่านมาแล้ว รวมกับนั่นกับมีพระโอรสแล้วกับพระธิดา นั่นซึ่งเป็นลูกของเรารวมกันแล้วสี่พระองค์ บวาสิปิ่นปิ่นทอง ปิ่นเงิน แล้วกับปิ่นเพชรรวมถึงลูกองค์เล็กนั่นก็คือปิ่นฉัตร มเหสี
เพคะเสด็จพี่
สู้มือสู้เว้นที่สิเห็นลูกเราขึ้นมากราบทูลเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองอยู่บ่ขาดบ่เศร้า แต่พี่มองว่าแล้วมือนี้เสียสวยเพ่นงานแล้วเป็นอย่างคือบ่เห็นหน้าลูกหน้าเราขึ้นมากราบทูลเลย
โอ้เสด็จพี่เพคะ
หืม
ตั้งแต่เช้าเนี่ยหม่อมฉันกับท่านนี่เห็นหน้าลูกคือกันเด้เพคะเสด็จพี่
อ่ะพี่ก็ลืมไปแม้แต่อามาเสนาคนใกล้ชิดก็บ่เห็นหน้า มันพากันไปเสียแล้วฮะอามาเสนา
เพคะ
ว่ายบ่ได้ยินที่เพิ่นเอิ้นอยู่นั่นมันนั่งตายอยู่นี่
ติ
ว่ามึง
โอ้ย
เออแล้วติ
มาแล้วแม่ โอ้ยเนาะ มาแล้วค่ะน้อยมาแล้ว
อ่า
ถวายบังกะโลพะยะค่ะ
โอ้ ย ทำไมบังคม
เอ๊ะมันเป็นบังกะโลติ
บังกะโลไม่เลย
ถวายบังคมพะยะค่ะมาแล้วค่ะน้อยมาแล้ว
อ่าอ่าความสุขจงมีแก่เจ้าอามาเสนาพร้อมกับท่านปุโรหิต
พะยะค่ะ โลหิตกันมา
คือจังสีดอกอามาเสนา
ว่าจะไหนน้องพระองค์เนาะ
สู้มือสู้เว้นเราเห็นลูกของเราขึ้นมากราบทูลเข้าเฝ้ามือนี่คือบ่เห็นกันนะ
ไหวเบ้าพื้นว่าองค์ไส้ครับพระธิดานี่
อืม
เพิ่นตื่นไปเหรอ เอาจังซี่ไปเอิ้นเพิ่นได้ไป
อ่ะไป
โอ้กูไปเอิ้นเนี่ยก็ได้ดอกมันสงสารวะ
เออไปซะ
พระองค์เดี๋ยวสิไปนั่งเบิ่งให้พระยาค่ะ พระโอรสพระธิดาเสด็จแล้ว
เว้ย
โอ้ยมันบ่แม่นหนังจีน ความเอ้ย เอามันไปประหารเว้ย มาแล้วพระเค่ะ มาและตี
ปิ่นทองถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระยาค่ะ ปิ่นเงินถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ปิ่นเพชรถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เป็นชาถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
ปิ่นโตถวายบังคมนั่นแม่พระยาค่ะ
ปินออกถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ปิ้นเก้าถวายบังคมพระ
เมื่อไปหยังปินเก้า
ไม่หยัง
รถติด
โอ้ก็ไปไปไหนดี
วงเวียนไง โอ้ยดอกก็อยากมีปินน้ำกันประสันเถอะผู้เจ้า
คือกันผู้ขา
อยากมีปินน้ำกันอาอาความสุขจงมีแก่เจ้าลูกของพ่อทั้งสี่องค์เลย คือจังสี่ดอกลูก คือเจ้านี่เหตุบ้านการเมืองเราเป็นไฉนกันบ่ว่าสิเป็นหัวเมืองใหญ่น้อยกระด้างกระเดืองบ่ปล่อยชานาราชอยู่เย็นเป็นสุขดีบ่ลูกปินทอง
เสด็จพ่อพระยาค่ะตอนนี้เหตุบ้านการเมืองก็เป็นปกติดีประชานาราของเราก็อยู่เย็นเป็นสุขพระยาค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นฤดูกาลแห่งการแข่งวาว ลูกเลยสิมาทูลขอลาเสด็จพ่อไปแข่งวาวพระยาค่ะ
แม่นแล้วพระองค์แม่นแล้ว แม่นแล้วพระยาค่ะฤดูกาลนี้คือหัวโลกบอกแล้ว ฮอดแล้ว
นอนา เอาลุกขึ้นมาก่อนกันนะพี่น้องนะ